สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
สวัสดีครับสิมาตามแนวทางของพ่อพ่องวดที่แล้วก็เข้า17 ตรงๆเนาะ
ครับ 1กับ7มันมามันไปด้วยกัน
เออ 1กับ7 มานำกันก็ถือว่าเข้าตรงๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
งวดที่แล้วก็เลย
ครับ
เลขพ่อนี่
มางวดนี้ก็แค่มันสิมาอีกมันสินั่นบ่มันก็1กับ7ตัวเก่า
ก็มา1 กับ 7บ่รู้ว่าสิไปล้างมาล้างมาบนดีครับ
จักสิไปล่างหรือไปบนนะ ซาตะเกาซาตะเกาแค่มันเป็นจังซี่น่ะ1ไปบน7มาล่างคือจังงวดอันแต่เก่าเดะนี่
ตามที่มันเคยมา
ครับแต่บัดนี้มันไปได้เนาะตั้งแต่นั้น
ครับมันก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าหั่นล่ะ
ตกมาปีนี้ ครับ งวดนี้ผมก็เฮ็ดบ่
อันนี้เข้ามาจากงวดแล้วพ่อนี่
เข้าๆเบิ่ง มันผิด
เข้ามาตลอด
4งวดมันสิผิดอยู่งวดหนึ่งของผม
โอ้สี่งวดผิดงวดหนึ่ง
ครับ เพราะตามที่ผมแนมที่นี่
ครับ ตามที่เฮ็ดมา
ครับ
ตามที่เฮ็ดมา
งวด ก่อนไปหามันก็มี6กับหยังเนาะ6กับ2บ่ได้มันหยังนี่
6กับ2
ครับว่ามัน6กับ2กดก่อนมา
เอาบาทมาตามงวดวันที่นี่ครับวันที่10วันที่ 16วันที่16
16 กรกฎาคม
กรกฎาคมครับผม เดี๋ยวให้พ่อเขียนให้เบิ่งครับ เอานั้นได้พ่อ อันเขียนเลขติดเลขวิ่งให้ FC เพิ่นไปวิ่งนำนะครับ
ไปเคยไปอันนั้นบ่ไปว่ารวยได้ไปอันนั้นบ้านยาวบ่
ไปใช่ครับ บ่ครับ
ลองไปบ้านยาวเบิ่งเด้อ
ผมหมดจากที่บ้านมาเหย้า
บ้านยาวเขาออกกันบ้านไอ้หยังก็คำเลาะออกกันไอ้ดงสุภู เข้าบ้านยาวเลย
บ่รู้จักครับ
เด็กถือมา4งวดแล้วเดะ
ผมหมดจากบ้านบาเหย้า
ว่าเพิ่น
อันนี้อันนำกันเด้อพี่
เลขของเอาจังซี่ก็ได้
มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องบาดนี้
นี่ เลขมันนั่นออกหยังก็7นี่ ผมสิตั้งให้เบิ่ง
เว้าเฮ้ยตาอิน หาเอ็ดหาเว้า
เลยเป็นแนวทางครับ
<laughs> ละอายเขา
บ่ครับ ของมื้อนี้ถ้าอาจารย์ดังๆก็หลุดเด้ครับ อาจารย์ใหญ่ๆ
อายเขา
แต่เลขมันตรงกัน
อันนี้เลขติดบ่ครับนี่
ครับเลขติดแต่มันมา
เอาเลขติดเลขสูตรมันบ่ครับนี่
ครับเลขสูตรมัน สิมาลักษณะนี้
โอ้
บัดนี้แค่มันตรงกันก็ส่วนมากมันบ่ใครออกนำกันเด้ครับมันสิไปตัวหนึ่งแล้วก็เป็นเลขดับไปในตัวพร้อม
อืม
แล้วก็เป็นเลขเด่นพร้อมตัวนี้
เอาให้ว่าสองตัวมาตัวบ่ครับ
ครับสองตัวนี่ไปบนไปล่างได้
อ๋อสองตัวมาตัวมันสิ
แต่เก่าตัวบนนี่สิไปบนล่างสิไปล่างแต่เก่าเด้นี่แล้วมันตรงกันจังซี่8228สิบ่ใครออก
เพิ่นคือบ่ให้สัมภาษณ์
ไอ้6006ก็บ่ใครออก9559บ่ออก8448 3773สิบ่ใครออก
อืม
ผมก็บอกอาจารย์เฮิมที่เพิ่นเฮ็ดอันกากบาทอันนั้นแม่นบ่
ครับเออแม่นอยู่เลขดับ
นั่นแหละ ครับเลขดับบัดนี้เพิ่นเฮ็ดหลัก 10ผมว่าบ่แม่นซะดอกอาจารย์เฮิมบอก
อืม อืม
เฮ็ดอันน่ะ
เอาพ่อเขาบ่จับคู่ให้นะครับ
เฮ็ด
เอาพ่อจับคู่ให้นะนำนะครับ สิซื้อจังใดล่ะครับเลขนี่ บ่เป็นหยังแม่ บ่เป็นหยังแม่เลขแม่เลขว่าอันสี่งวดกี่ผิดแค่งวดเดียวเนาะครับ โอ้
เบิ่งล็อก นั่นสิเป็นเลขล่างของผม เน้นล่าง
ส่วนมากที่เป็นเลขล่างกันป่ะครับ
ครับผม
เอาบอกง่ายๆคือสูตรล่างเนาะครับเนาะ
ครับ
สูตรนี้เป็นสูตรล่างเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไว้เด้อครับ7071 7071 74มีจักคู่ครับนี่
นี่แหละครับ
เพิ่มบ่พอ
ฮะ
บ้านบาก
เอ้าพ่อ อันนี้กลับตัวนำบ่ครับนี่
ครับครับอันกลับไปน้ำก็ดี
โอ้กลับไว้นำก็ดีเลยครับ
ครับ คือจัง73นี่ถือว่าตัดได้ครับเพราะมันตรงกัน
โอ้
3ตัด
เอ้าเอาเลขมันตรงกันเสียนบ่มานำกัน
ครับบ่มานำกัน
โอ้เลขตรงกันบ่มานำกัน
คือจัง 71ตัวนี้มันก็ต้องไปตัวหนึ่งแต่ว่าผมก็ตัดลง
โอ้ตัดเลย
ครับ
เอามาเบิ่งเลยพี่น้องพ่อเพิ่นตัดให้เห็นให้จ้าๆเลย
มันสิตัดไปจังซี่
โอ้เลขตรงกันที่บ่มา
ครับมันตกไปตัวหนึ่ง มันมาเมื่อกี้มันมาหันนั่นถ้าเฮาว่าจับก็ว่าหนึ่งไปบนมันก็ถึกมันบ่จังซี่นะ7แต่มันสิเสือกมัน
บ่ คือสูตรของพ่อนี่ สองตัวมาตัวมันบ่นี่ขั้นตรงกันนี่คือมาตัวแค่ตัวเดียว
ครับผม คือครับครับมาตัวเดียว
โอ้อันนี้พ่อตัดให้เรียบร้อยแล้วบัดนี้สมมติว่ามันสิเหลืออยู่สี่คู่นี่มีตัวเน้นบ่ครับมีตัวมักบ่ครับนี่
ตัวเน้น ตัวเน้นนี่
ตัวเน้นตัวมักครับ
ผมมัก7 9เนาะจักสิว่าจั่งใด
โอ้ครับมักเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ
บ่เพิ่นมักผมสิมักจับตัวนี้ครับ
นี่ โอ้มักเจ็ดเก้าดิครับ
ครับ ตัวแมง
โอ้ตัวพ่อมักเจ็ดเก้าเอาขั้นมันอันขั้นวิ่งนี่ก็วิ่งอัน
วิ่ง 7ครับ
วิ่งเจ็ดนี่เก้าครับนี่
วิ่ง7ได้ครับ
โอ้ขั้นวิ่งให้วิ่งเจ็ด
ครับ เป็นวิ่ง7เด็กมันสิมาลักษณะนี้
ขั้นวิ่งวิ่งเจ็ด เพราะว่าอันนี้มันสองตัวมาตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับผมไปบนไปล่างได้นะส่วนมากตัวบนนี่มันอยากมาบนตัวล่างอยากมาล่างนะส่วนมากเด้
อืม
อยากไปทางสั้น แต่มันผลดันมานำกันซะ
โอ้ย
น้อง
โอ้งวดมันนึงเงินมานำกัน
ครับผม
อย่าเฝ้าอันอ้ออันนั้นหลายอย่ามันกันมันถือยังมาอันนั้นไม่
เป็น มันเป็นเลข มันเป็นเลขขีดเด้อ
อืม
เลขล่างนี่เป็นเลขขีดครับ
เลขขีด
เลขขีดมันก็มี1 3 9เนาะแต่มันสิมาเด้นี่ บัดนี้เราถูกตัดแล้วมันสองตัวมันก็เลยตัว7 9แต่มันสิมาเด้นี่ ความถูกตัดแล้วงวดนี้เลขล่างนี่ตกเป็นเลขขีด หลักหน่วยมัน
โอ้ หลักหน่วยที่เป็นเลขขีดที่ครับ
ครับผมคิดว่าจะเป็นเลขขีดงวดนี้
อืมผมบ่ได้อันนี้ผมบ่ได้เขียนเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
ครับล่างอย่างเดียว
อืม
เฮ็ดเป็นปานหน้ากะโหลยแล้วล่ะ
มันเลขติดเนาะ สิว่า เขาก็ซื้อ
โอ้อันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้กลับตัวนำบ่ครับนี่
ครับครับตัวเนาะ
โอ้กลับตัวนำ ขั้นเลขคันนี้เลขคันมันตรงกันนี่มันสิมาแค่ตัวเดียวแม่นบ่ครับนี่
ครับครับ
คือยัง7337นี่ต้องมา7บ่มา7ก็มา3เนาะครับเนาะ
บ่ให้จับเอาสุดท้ายนี่ครับ ตัวที่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเออตัวที่ห้านี่ครับ
เอา เอา สองสามสี่ห้า โอ้ให้โอ้ให้จับเอาตัวที่ห้านี่
ครับผมซึ่งนี่คือเป็นถ้ามันตรงกันคือถือเป็นเลขดับไปเลยผมเฮ็ดจังซี่นะ
อืม
มันก็ มีพลาดแน่แต่เป็นธรรมดา แต่ว่าให้มันมานำกันนี่โดนๆดอกมันจะมานำกันมันจะว่างวดเมื่อกี้ผมว่ามันจะบ่มานำกัน
หนึ่งกับเจ็ด
ครับ
โอ้มานำกันอันคือแบบนี้ล่ะ
ครับ
โอ้มานำกันเลขมานำกัน
บัดนี้เลขมันสิเด่นอีกตัวหนึงมันสิเด่นคือกันบ่กระสูตรแบบเดียวกันนี่แหละครับเบิ่งนะสูตรหนึ่ง มันสิเด่นบ่แต่มันสิไปบนไปล่างคือกัน
โอ้อันนี้ โอ้อันนี้ไปบนไปล่างได้
ครับ
โอ้อันนี้อีกสูตรหนึ่ง
เนี่ย เราก็มาเบิ่งเนี่ย94 94บ่มีเนาะเนี่ย
ครับ
76บ่มี30บ่มี21บ่มี เลขตัวนี้ให้มาจับเอาตัวนี้ สองตัวนี้
โอ้เอาหนึ่งกับศูนย์
ครับผม
โอ้ครับ
1กับ0แต่สิจักสิติดล่างติดบน
หนึ่งกับศูนย์นี่
ผมก็เลยครับผมวันนี้มันหนึ่งตัวนี้มันก็เด่นใส่กันเนาะมันก็เลยเป็นเลขเด่นใส่กันแล้วนะหนึ่งนี่ครับ
หนึ่งกับศูนย์ดิครับ
ครับ ตัวนี้มันศูนย์นี่มัน1กับ0
เอา เอาหนึ่งกับศูนย์มันเด่นบัดนี้พ่อคือตัด
ตัวนี้คือบาดนี้
17
17นี่ผมว่าอาจารย์บ่มานำกันอีก ผมเลยตัดออก
โอ้แล้วตัดออก
ครับ มันส่วนมากแค่ได้มาแล้วมันบ่ค่อยมานำกัน มันต้องไปตัวหนึ่ง แต่ว่าสิไปบนไปล่างทางไหน
คืออันนี้สูต รที่สองนี่สูตรมันมาศูนย์กับหนึ่งกันบ่ครับ
ครับผมบัดนี้เราก็มาจับจุดว่าตัวนี้มันตรงกันบ่กับตัวนี้ มันตรงกันคือหนึ่งตรงแล้ว
สูตรที่สองมาศูนย์กับหนึ่ง สูตรแรกนี่มันมาหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเนาะครับเนาะมาหนึ่งกับเจ็ด
ครับ ครับ
เอาแสดงว่า
แต่เราสิจับแค่เราสิจับใส่70จังซี่มันก็ได้เนาะเว้าเพิ่นนั่นนะ
ครับ อืม
ว่าหนึ่งหยังบัดนี้ มั่นใจหนึ่งหยังจังซี่ก็เอาหนึ่งไปเลยจังซี่
หนึ่ง โอ้เนื้ออันหนึ่งหยังหาใส่ได้ตัวนะครับเนาะ
ครับผม ก็ผมเลยบอกว่าเลขล่างเนี่ยมันส่วนมากอยากไปล่างคือ7 ผมก็เลยมาใส่79
อืม เจ็ดเก้าเลยครับ
เพื่อ FC ว่านั่น 74บ่สิไปทางไสก็แล้วแต่
โอ้สูตร เขาได้72สันแม่หันว่า สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนี่เอาเขียนง่ายๆเลย สูตรที่หนึ่งนี่ได้
1กับ0
บอหนึ่งกับเจ็ดครับ
โอ้
หนึ่งกับเจ็ดเนาะ
ครับ
โอ้ยเลขเจ็ด
เนี่ย สูตรหนึ่งสูตรสอง
ครับบัดนี้สูตรโอ้ยเลขสอง สูตรที่สองนี่ ได้ศูนย์กับหนึ่งเนาะครับเนาะ
0 กับ ครับครับ
ได้ 0กับ1
แต่มัน ได้ตรงกันตัวนี้ต่อไป
เออหนึ่งมันตรงกัน
คือของอาจารย์เริ่มเพิ่นเฮ็ดให้ ตามที่ผมเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ กากบาท มันบาดนี้เพิ่นใส่หลักหน่วยแม่นบ่ของอาจารย์นั่นเริ่มเพิ่น
ครับ
ของอันหาผู้หา78เพิ่น
ครับ
เพิ่นใส่หลักหน่วยจังผมสิใส่ ตัวนี้ ผมสิใส่หลักสิบตั้ง นี่เฮ็ดตัวนี้7 8 9ไล่ไปเลย
โอ้อันนี้หลักหน่วยตัวครับนี่เจ็ด
ครับผมสิใส่หลักหน่วยจ่ายของอาจารย์นั่นผู้หา78เพิ่นสิใส่หลักสิบ
ครับ เพิ่นใส่หลักสิบครับเลขดับ
บาดนี้มันอยากออก ใส่หลักสิบ
โอ้มันจะผิด
มันบ่ใครดับอยู่ว่าง่าย
โอ้มันดับบ่อยู่
ครับ อันนี้เขาก็เลยเฮ็ดดับอันนี้นี่คือจัง74นี่มันก็ดับ เปรียบเทียบเช่น
อืม เจ็ด
74นี่ก็ดับ เขาเฮ็ดเลขตัวนี้ 95บ่ตรง97บ่ตรง โอเค
ครับ อันนี้ขั้นได้เลขดีๆมานี่ก็เอามาใส่หนึ่งกับเจ็ดศูนย์กับหนึ่งได้ตัวครับนี่
ครับ ครับ ส่วนหนึ่งยันบ่หนีดอกผมว่า
บอกง่ายๆคือหนึ่งมันส้นกันนี่หนึ่งส้นกันเฮาเอาเป็นเลขคันเป็นเลขสามตัวก็เป็น017เนาะ เป็น017
เดี๋ยว071ไปก็ว่าไป
ครับ อันนี้เลขสามตัวนี่หามาใส่ได้เนาะครับเนาะ ได้เลขดีเลขดังมาจากไส
คือเฮาเนาะ ได้ FC ได้จากใดมาตัวใดของไผเก่งก็คือว่าจับใส่1กับ7โลดมันจะว่าสิเป็นล่างหรือเป็นบนบอกง่ายๆโลด
อืม ครับโอ้
แต่ตัวศูนย์นี่บ่ค่อยมาดอกมันสิมาส่วนมากมาตัวท้ายมันดับครับนี่
มาหนึ่งมาหนึ่งโอ้
มาหนึ่งตัวนี้
โอ้มา
ตัวสองนี่บ่ค่อยมาดอกในโลกสิมา
ตัวหลักสิบที่บ่ใครมา
ครับ
ที่มาหลักหน่วย
ครับตัวมาหลักหน่วย
โอ้แสดงว่าเน้นหนึ่งนี่หามาใส่รถเนาะครับเนาะ
ครับ
หามาใส่หนึ่งเลยครับนี่
ครับหาใส่หนึ่งเลย
แต่ว่าพ่อจับคู่ให้ก็มีแต่70 70 แล้วก็ 7 74 78 79
70 7 74 74 คือตัดแล้ว74คือตัดเลย
74ตึงเลข
ครับ
มันตรงเลขดับก็ตัดบ่ครับนี่
ตัดเลย74
เอ้า
ตัดเลย มันก็สิเหลืออยู่สามตัวนี่
เอาก็มันก็เหลือสามหางตัวครับนี่
สามหาง
มันก็เหลือแต่70 78 79
ครับ
อ๋อแคปหน้าจอไว้ครับผมมากระจัดกัดกระพานนะครับเด้อ
ก็มีเท่านี้อันดับไป
อืมครับขอบ
ของอาจารย์ผู้578ผมก็เฮ็ดเลขดับให้เพิ่นจังซี่ล่ะบัดไปตัดเอาผมว่าจังซี่เฮ็ด
อืมครับ ครับครับ ครับขอบคุณอะไรครับผม
ครับผม
อืม เอาท่านผู้ชมโชคหมันรวยๆเฮงๆนะครับเด้อ
ไอ้
07คือ71 73 74ตัดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เหลือสามหาง70 78 79เนาะครับเน้นอยู่ที่79เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้มากระจัดกัดกระพัน ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮงโชคหมันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ผมบอกให้อันนี้ยังก็